วันนี้เราจะพาไปดูเรื่องย่อหนังฆาตกรรมย้อนฆาตกรรม In the Wake ดูแล้วน่าดูมากๆเลย คนที่ชอบหนังฆาตกรรมสืบสวนลึกลับไม่พลาดนะคะ เป็นเหตุการณ์ฆาตกรรมครั้งใหญ่เกิดขึ้น 2 ครั้งในเมืองเซนได นักสืบอย่างเซอิจิโร่ไม่สามารถนิ่งเฉยได้ การสืบเพื่อหาคนร้ายที่แท้จริงจึงเริ่มขึ้น เค้าโครงมาจากเรื่องจริงที่ทำให้คุณจะต้องระทึกไปกับการไขคดี เป็นเหตุการณ์เมื่อ 9 ปี หลังจากเหตุการณ์สึนามิถล่มที่โทโคฮุตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่น ได้เกิดคดีฆาตกรรม 2 คดีขึ้นที่เมืองเซนได ในจังหวัดมิยากิ โดยเหยื่อทั้งสองเนี่ยต่างถูกสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากฆาตกรคนเดียวกัน ซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิต เกิดจากการอดอาหารจนตาย ขณะเดียวกัน ยาสุฮิโซะ ผู้ต้องสงสัยในคดีดังกล่าว ที่เพิ่งถูกปล่อยตัวออกมาจากคุก ได้ก่อเหตุลอบวางเพลิง และทำร้ายร่างกายชายคนหนึ่ง เพื่อปกป้องคนที่เขารู้จัก ทำให้นักสืบเซอิจิโร่ค้นพบความเชื่อมโยงถึงเหยื่อทั้งสองคนที่ถูกฆาตกรรมในเมืองเซนได และพยายามจะตามล่าตัวโทเนะ เพราะเมื่อยิ่งสืบลึกลงไป เขาก็ยิ่งกลายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้มากขึ้นทุกที ใน In the Wake เนี่ยเป็นเรื่องของฆาตกรย้อนฆาตกรรม มีเนื้อเรื่องที่ดัดแปลงมาจากเค้าโครงเรื่องจริง ตามคำที่นักเขียนนากายาม่าเคยให้สัมภาษณ์ไว้ ตอนที่ต้นฉบับนิยายเริ่มวางแผงได้ไม่นาน เขาได้แรงบันดาลใจมาจาก2เหตุการณ์ฆาตกรรม ที่เกิดขึ้นจากฝีมือของฆาตกรต่อเนื่องโมริ ที่ถูกกล่าวหาว่าลงมือสังหารผู้หญิงไปถึง 10 ชีวิตในปี 2000 และซูกาโนะที่ก่อเหตุฆาตกรรมสังหารเหยื่ออย่างโหดเหี้ยมในปี 2013 มาผนวกเข้ากับเหตุการณ์สึนามิ จนสร้างผลกระทบทั้งชีวิตและจิตใจของผู้ประสบเหตุมาถึงปัจจุบัน และก็แน่นอน พอเค้าโครงเรื่องเนี่ยมาจากเรื่องจริง ก็ทำให้คนอยากดูมากขึ้นเป็นธรรมดา ขนาดเราอ่านเรื่องย่อมานิดนึง ยังคิดว่าถ้าเข้าเมื่อไหร่ก็จะดูเหมือนกัน น่าดูมากๆค่ะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ